สวัสดีค่ะ ทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me สำหรับวันนี้เป็นวันพุธที่ 23 พฤศจิกายนค่ะ มาดูกันนะว่าดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธเนี่ยวันนี้เหมาะที่จะสะสางงานเก่านะหากใครก็แล้วแต่มีงานที่ค้างๆอยู่ให้กลับไปดูค่ะนะคะให้กลับไปดูให้กลับไปสะสางซะเพราะผู้ใหญ่กำลังจับตามองอยู่วันนี้นะไม่เหมาะกับการลงทุนทุกชนิดสำหรับดวงคนที่เกิดวันเสาร์วันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์เนี่ยโชคลาภวิ่งหานะคะรวมถึงการติดต่อการเจรจาการพูดคุยที่เกี่ยวข้องกับการเงินด้วยไม่ว่าคุณจะซื้อจะขายเนี่ยเราได้เปรียบนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือหากคุณขับรถเองเนี่ยจะต้องระมัดระวังการละเมิดกฎจราจร สีมงคลวันนี้จะเป็นสีเขียวสีฟ้าสีครีมแล้วก็สีแดงส่วนเครื่องประดับนะคะในรอบสัปดาห์นี้ที่จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงเนี่ยก็จะเป็นไข่มุกเพชรแล้วก็นิล การทำบุญค่ะสำหรับคนที่เกิดในเดือนพฤศจิกาหรือเกิดในวันนี้นะเน้นค่ะยกช่อฟ้าหรือตักบาตรพระประจำวันเกิดเพราะอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้ชีวิตคนเนี่ยมีความมั่นคงแล้วก็จะได้รับการยกย่องได้รับการเคารพจากคนรอบข้างส่วนอาหารที่จะทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานนะคะให้มีปลาอยู่ในอาหารนั้นเพราะว่าจะเป็นเคล็ดที่ทำให้คุณเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฐานะหน้าที่หรือการเงิน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ในชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 4 เลข 2 เลข 8 เลข 0 เลข 3 เลข 1 เน้นไว้ที่เลข 4 กับเลข 2 สำหรับชุดจับคู่ 4 5 4 6 4 7 4 9 5 2 6 2 7 2 9 2 ส่วนในรอบ 18.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 9 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เน้นไว้ที่เลข 8 กับเลข 9 สำหรับชุดจับคู่ 4 0 4 1 4 2 4 3 0 9 1 9 2 9 3 9 มาถึงช่วงเวลา 19.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 3 เลข 0 เลข 5 เลข 9 เลข 4 เลข 2 เน้นไปที่เลข 3 กับเลข 0 สำหรับชุดจับคู่ค่ะ 3 1 3 6 3 7 3 9 1 0 6 0 7 0 9 0 อันนี้ก็เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลานะคะของวันพุธที่ 23 พฤศจิกายน ทุกท่านคะอาจารย์รักษ์บอกเสมอนะให้หมั่นทำบุญให้หมั่นให้ทานนะคะเพราะจะเกิดอานิสงส์โดยอัตโนมัติให้คุณเนี่ยค่ะมีฐานะแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือโดยเฉพาะในเรื่องเงินทองและโชคลาภพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ค่ะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cme.me วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าสวัสดีค่ะ